อย่าท้อพี่น้อง เราคือมนุษย์ธรรมดาจริงๆ เราไม่ใช่มาลาอิกะห์ที่ไม่เคยทำผิด เราไม่ใช่ชัยฏอนที่ทำแต่สิ่งบาป เราเป็นมนุษย์ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการพยายามเปลี่ยนแปลงเท่านั้นครับ ไม่มีใครช่วยได้นอกจากอัลลอฮ์ ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง บางอุมัตก็เช่นเดียวกันคือเริ่มจากการละหมาด บางละหมาด บางร้องไห้กับอัลลอฮ์ แต่ถ้าจุดเริ่มต้นแห่งพลังคือการขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้บ่าวได้เปลี่ยนแปลง บางอุมัตพูดกับอัลลอฮ์เลย บอกว่าหากพระองค์ไม่ทรงเมตตา บ่าวไม่มีทางที่จะเปลี่ยนได้ บ่าวขอพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ด้วย ให้บ่าวเข้มแข็ง ให้บ่าวได้เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นความหลงทางหลักๆ ได้ถูกหยุดในวันต่อมาด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ มีคนที่รู้จักกันสมัยที่ผมหลงทาง บอกว่าโอ้อุมัตเก่งนะ เปลี่ยนได้ขนาดนี้ ผมไม่กล้ารับสิ่งนี้ว่าเป็นผลงานของตัวเองเลยคุณผู้ชม ผมทำไม่ได้ เพราะผมรู้ว่าพลังที่ได้มาและเปลี่ยนแปลงได้มาจากอัลลอฮ์ ดังนั้นหลายคนที่อยากจะเปลี่ยนเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนก่อนแล้วฉันค่อยละหมาด ฉันทำตัวสะอาดก่อนแล้วฉันค่อยละหมาด จะสะอาดได้ยังไงจะเปลี่ยนได้ยังไง ในเมื่อการละหมาดถูกบัญญัติในกุรอานว่าเป็นสิ่งเดียวที่จะยับยั้งเราจากสิ่งที่ไม่ดีได้ แสดงว่าเรากำลังเข้าใจผิดว่าเราจะยับยั้งความไม่ดีที่เราทำด้วยตัวของเราเอง ด้วยพลังของเราเองซึ่งเราไม่มีอยู่จริงไงคุณผู้ชม ดังนั้นเราจึงต้องวิงวอน และทุกวันนี้ก็ยังวิงวอนอยู่คุณผู้ชม เพราะท่านนบีบอกว่าอีหม่านของมนุษย์เนี่ยมีขึ้นมีลงไง ไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้ฉันใส่ใจเรื่องการละหมาดห้าเวลา เอ้ยวันนี้ฉันใส่ใจเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้ว แล้วฉันเนี่ยจะไม่มีความผิดพลาดมันเป็นไปไม่ได้ ทุกวันน่ะมันมีไม่พลาดมากก็พลาดน้อยคุณผู้ชม ซึ่งความผิดพลาดเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราได้ผลบุญคุณผู้ชมรู้ไหมจุดผิดพลาดที่จิตใจอ่อนไหวเนี่ยแล้วเราไม่ทำไงชัยฏอนมันยุยุให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีแบบนู้นแบบนี้ แต่เรามีความตักวา เราก็ได้ผลบุญจากความตักวานี่แหละ แต่บางอย่างมันพลาดไงทำยังไงละหมาดได้เวลาฟัรดูกับละหมาดขอดุอาอัลลอฮ์ปลดเปลื้องบาปให้ เป็นอย่างเงี้ยชีวิตของผู้ศรัทธา แล้วก็พยายามกันต่อไปจนถึงวินาทีสุดท้าย แค่นั้นเอง นี่คือดุนยาหัวใจผู้ศรัทธาคือหัวใจที่เป็นนักสู้ มันอาจจะไม่ได้ชนะทุกครั้ง แต่หัวใจนักสู้คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แม้ว่าจะแพ้สักกี่ครั้งก็ตามครับคุณผู้ชม